โต Silly Fools เป็นชื่อที่วัยรุ่นยุค สองพัน หรือคนที่ผ่านยุคนั้นมาคงไม่มีใครไม่รู้จัก เพราะเขาคืออดีตร็อกสตาร์เบอร์ต้นของไทย ที่ปัจจุบันหันมาเป็นพ่อค้าขายเนื้อสุดไวรัลที่สร้างกระแสด้วยความไว้ใจและวัดใจจนกลายเป็นที่รู้จักในชื่อบังโต แน่นอนครับว่าหลายคนรู้จักโต Silly Fools มาจากเส้นทางดนตรีของเขา ซึ่งเขาได้เริ่มต้นเส้นทางนี้มาตั้งแต่สมัยวัยรุ่น โดยความเชื่อว่าดนตรีเนี่ยจะเป็นสื่อที่ส่ง message บางอย่างที่เขาต้องการให้เข้าถึงใจผู้คนได้ เขาจึงได้เริ่มเล่นดนตรีร่วมกับเพื่อนๆ ซึ่งก็คือเก่งและโอ่ง เอ บี Normal ก่อนที่ช่วงจบมหาวิทยาลัยนะครับจะได้โอกาสเข้าไปเล่นร่วมกับวง Silly Foolish ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ครับ Silly Foolish ได้ส่ง demo และได้โอกาสทำอัลบั้มลองตลาดกับ Bakery Music ในชื่อใหม่ว่า Silly Fools แต่ยอดขายเนี่ยดันไม่เข้าเป้าครับ ทำให้วงไม่ได้ไปต่อ จนแต่ละคนเนี่ยก็พากันหายจากวงการดนตรีไปพักหนึ่งเลยครับ แต่ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด พี่ป้อมอัศนีนะครับได้เปิดค่าย More Music ภายใต้สังกัดของ Grammy และไปถูกใจลีลาการเล่นของ Silly Fools เข้า จึงได้ชวนมาเซ็นสัญญาครับ หลังจากนั้นก็เป็นโอกาสให้โตและสมาชิกวง Silly Fools ได้รังสรรค์เพลงฮิตติดหูมากมายนะครับออกมาในยุคนั้น บอกเลยว่าเพลงของ Silly Fools เนี่ยก็มีลายเซ็นที่แตกต่างมากๆครับ เขาเลี่ยงการใช้โน้ต pentatonic แบบเพลงทั่วไป ได้ทำนองที่หม่นกว่านะครับ เนื้อหาคมคายไม่เน้นความรักนะครับ แต่ว่าเนื้อเพลงเนี่ยไม่ต้องคล้องก็ได้ แต่ขอให้ลื่นไหลเป็นพอครับ จนไปไปมามา Silly Fools เนี่ยก็ได้ขึ้นไปอยู่อันดับต้นๆของวงการดนตรีในไทยเลยครับ แต่ถึงจุดหนึ่งครับที่ชีวิตได้เรียนรู้และผ่านเรื่องราวมากมาย โตก็เริ่มมีความคิดเปลี่ยนไปครับ เขาเริ่มหันมาตั้งคำถามกับชีวิตและโลกใบนี้มากขึ้น จึงได้เริ่มศึกษาศาสนาต่างๆ จนเกิดความศรัทธาในศาสนาอิสลามยิ่งเรียนรู้ลึกขึ้นเขาก็ยิ่งพบว่าสิ่งที่ทำอยู่ชีวิตงานดนตรีของเขาเนี่ยมันเริ่มขัดแย้งกับหลักความเชื่อของเขาและไปต่อไม่ได้ นั่นก็ทำให้ต่อมาโตตัดสินใจบอกลา Silly Fools แต่ว่าด้วยความต้องการรักษามารยาทกับผู้ใหญ่ในวงการสัญญาต่างๆกับทางลูกค้าเนี่ยนะครับ โตก็ยังคงต้องเป็นศิลปินต่อกับวงใหม่ที่ชื่อ Hangman ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งก็เล่นภายใต้เงื่อนไขหลายอย่างที่เคารพความเชื่อของโตมากขึ้นครับ แต่ว่าอยู่ได้ไม่นานสุดท้ายเส้นทางดนตรีของโตก็จบลง โตหันหน้าเข้าสู่ศาสนาอิสลามอย่างเต็มตัวครับ และเริ่มเป็นที่รู้จักในชื่อบังโต เขาศึกษาศาสนาอย่างจริงจังมากขึ้นและค้นพบแนวทางใหม่ๆของชีวิตที่ยังต้องดำเนินต่อไป เขาจึงได้ตัดสินใจทำตามความชอบอีกอย่างหนึ่งของตัวเองนั่นก็คือเนื้อวัวครับ บังโตก้าวเข้าสู่ธุรกิจอาหารด้วยการเปิดบริษัท Company B ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ร่วมกับเพื่อนซี้อย่างคุณตาล จำหน่ายเนื้อวัวคุณภาพดีนะครับ เป็นเจ้าแรกที่ปลุกกระแสเนื้อ Dry Age ในไทย รวมทั้งยังทำร้านอาหารยอดนิยมหลากหลายร้านเลยครับ อย่าง The Beef Master พันละวัน แล้วก็ร้านที่โด่งดังมากที่สุดเนื้อแท้ครับ ซึ่งพอมาทำร้านอาหารเนี่ยบังโตก็ใส่ใจกับเรื่องของคุณภาพมากๆครับ ไม่ใช่แค่การคัดเลือกสายพันธุ์วัวชั้นดีนำวัวเป็นตัวเข้ามาขุนในไทยเท่านั้นนะครับ แต่ใส่ใจยังการเลือกน้ำเชื้อของวัวครับ นั่นก็ทำให้อาหารทุกจานที่ร้านของบังโตเนี่ยอัดแน่นไปด้วยคุณภาพที่คาดหวังได้และไม่ผิดหวังครับ บังโตควบคุมคุณภาพของอาหารทุกจานนะครับให้เป็นไปในแนวทางที่เขาชอบครับ แต่ว่าก็นับเป็นเรื่องดีที่เทสของเขาเนี่ยดันตรงกับคนจำนวนมากทำให้ใครๆก็ถูกใจอาหารของเนื้อแท้ แต่มากกว่าเรื่องของคุณภาพอาหารและรสชาติที่ถูกปาก สิ่งที่ทำให้เนื้อแท้พิเศษจริงๆเนี่ยก็คือเรื่องของโซเชียลมีเดียและกระแสที่สร้างไวรัลได้อยู่ตลอดเวลา ถึงคุณจะทานหรือไม่ทานเนื้อเนี่ยเพจร้านน่าจะต้องผ่านสายตาคุณมาแล้วแน่ๆครับ ซึ่งเบื้องหลังไวรัลเหล่านี้ของร้านเนื้อแท้นะครับ คือผู้ชายที่ชื่อว่า King เป็น Digital Marketing Manager ของ Company B แอดมินเพจเนื้อแท้ซึ่งผันตัวจากการเป็นลูกค้าร้าน The Beef Master นะครับ มาเป็นพนักงานในองค์กร แม้ว่าคุณคิงจะไม่ได้จบด้านการตลาดมานะครับ แต่ว่าเขาก็รู้ดีว่าอะไรคือไวรัลครับ จึงได้หยิบเอาเหตุการณ์บ้านเมืองต่างๆ โดยเฉพาะข่าวการเมืองมาล้อเลียนลงบนเพจอยู่เสมอครับซึ่งหลายครั้งเนี่ยก็เอาตัวบอสใหญ่อย่างบังโตมาถ่ายด้วยครับ ซึ่งบังโตเองเขาก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่าคอนเทนต์คือเรื่องอะไรกันแน่ แต่ว่าก็ยอมตามน้ำไปตลอดเลย นั่นก็เป็นเพราะว่าบังโตเนี่ยไว้ใจและก็ให้อิสระกับคุณคิงและลูกทีมมากๆครับ ซึ่งคุณคิงเนี่ยก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าไม่ผิดที่ไว้ใจเลยครับ เพราะว่าเชื่อว่าทำงานภายใต้อุดมการณ์เดียวกันเนี่ยมันจะไปได้ดีอยู่แล้ว แล้วก็รอวัดใจกันไปเลยว่าสุดท้ายเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงจะทำอะไรอีกบ้างครับ ถึงอย่างนั้นนะครับบังโตเองเขาก็มีขอบเขตที่คอยให้คุณคิงระมัดระวังอยู่ เช่นการไม่เล่นเรื่องเพศหรือว่าเรื่องลามกนะครับ ด้วยความเข้าใจกันดีเนี่ยทำให้สุดท้ายแล้วทุกอย่างมันก็ออกมาแบบที่ถูกที่ควรครับ ทุกวันนี้เพจเนื้อแท้มีผู้ติดตามกว่า สี่แสนห้าหมื่น คน และมีหน้าร้านถึง ยี่สิบห้า สาขา กลายเป็นความสำเร็จอีกครั้งของบังโตในโลกของธุรกิจที่เขาเริ่มทุกอย่างมาจากความชอบ ปลุกปั้นด้วยความใส่ใจ ต่อยอดด้วยไวรัลที่สร้างมาจากความไว้ใจและวัดใจอีกครั้งครับ แม้ว่ารอบนี้จะไม่ได้มาแบบเป็นเพลงก็ตาม สุดท้ายนี้ครับ ใครเคยไปลองทานอาหารที่ร้านเนื้อแท้มาแล้วลองรีวิวกันดูหน่อยครับ เผื่อใครที่ยังไม่เคยเนี่ยจะได้ไม่พลาดของอร่อยไป และนี่ก็คือทั้งหมดที่เราเอามาฝากกันใน อี พี นี้ของ Sum Up ทุกเรื่องธุรกิจเข้าใจง่ายและใกล้ตัวคุณกว่าที่คิดกับผม ทัศน์ ทัพสุริศ